ยังอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตครับ มีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ถนนคนเดินป่าตอง Walking Street at the Prism เพื่อตอบรับการกลับมาอีกครั้งในมุมมองใหม่ของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนป่าตอง สอดรับการเป็น gastronomy จากยูเนสโกแหล่งรวมสตรีทฟู้ด โดยเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน คาดเงินสะพัดวันละกว่า 2 ล้านบาทครับ นายศรัทธาทองคำรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดถนนคนเดินป่าตอง Walking Street at the Prism โดยมีนายธีรพงษ์ช่วยชูนายอำเภอกะทู้ นายเฉลิมศักดิ์มณีศรีนายกเทศมนตรีเมืองป่าตอง นายก้านประชุมพันธ์ CEO The Beach Group และเครือข่ายภาครัฐเอกชนเข้าร่วม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าถนนคนเดินป่าตอง Walking Street at the Prism เป็นกิจกรรมที่ดีที่จะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจ และฝากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันดูแลเรื่องของขยะ เพราะจะทำให้สถานที่ท่องเที่ยวมีความสวยงาม บ้านเมืองสะอาด ซึ่งจะเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดีครับ ด้านนายก้านประชุมพันธ์ CEO The Beach Group กล่าวว่า จากผลสำเร็จจากถนนคนเดินกะตะ Walking Street at the Beach ซึ่งประสบความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้น ปัจจุบันมีรายได้หมุนเวียนวันละประมาณ 1 ล้านบาท เป็นแลนด์มาร์คสำหรับกินช็อป เป็นกลุ่มสำหรับครอบครัวในพื้นที่กะตะครับ
และจากความสำเร็จดังกล่าวนะคะ จึงอยากพัฒนาในพื้นที่ป่าตองที่มีจุดแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยว จึงได้เลือกทำเลหน้าหาดป่าตองที่สวยที่สุด เพื่อตอบรับการกลับมาอีกครั้งของนักท่องเที่ยวที่มาเยือนป่าตอง ถนนคนเดินสุดชิคแห่งนี้นะคะ ที่นี่จะได้เห็นพระอาทิตย์ตกดินที่สวยที่สุดอีกมุมหนึ่งของจังหวัดภูเก็ต และได้มีการจัดทัพอาหารอร่อยหลากหลาย ทั้งซีฟู้ดและเป็นอาหารฮาลาลอาหารสุขภาพ และของหวานอีกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งมังกรภูเก็ต กุ้งถังเล้งสับรวมถึงจระเข้หันนะคะ ผัดไทยแล้วก็ข้าวเหนียวมะม่วงอีกด้วยค่ะ ก็สอดรับการเป็น gastronomy จากยูเนสโกและตอบโจทย์เรื่องมาตรฐานสุขาภิบาลจากเทศบาลเมืองป่าตอง เป็นแหล่งรวมสตรีทฟู้ดลุคใหม่ที่คัดมาอย่างดี เพื่อร่วมสร้างกันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญของประเทศ และช่วยเหลือ SME คนตัวเล็ก โดยเปิดขายทุกวันตั้งแต่เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน คาดว่าจะมีเงินสะพัดหมุนเวียนวันละ 2 ล้านบาทค่ะ
ผมมองว่า ป่าตองจะทำให้กลุ่มที่เรามองว่าจะยกระดับป่าตองไปด้วย เพราะว่า หนึ่งป่าตองก็มีซอยบางลานะครับที่มีความหนาแน่นอยู่แล้ว ตรงนี้เราก็ถือว่าเป็นอาจจะเป็นซอยเดอะปริซึมฮะที่ near beach แล้วก็จะเป็นคู่ขนานกับซอยบางลาในอนาคตนะครับ แล้วก็เราก็มองว่าตลาดตรงนี้แหละจะเป็นแหล่งจุดหนึ่งที่จะจุดประกายฮะให้นักท่องเที่ยว ทุก target นะฮะได้มารวมตัวกันนะครับ แล้วก็ประเด็นที่หนึ่งผมได้มาทำ research ดูว่าแหล่งท่องเที่ยวตรงนี้มันมี content ที่สำคัญเพิ่งมีเกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ารอบข้างเนี่ยเราจะมีร้านอาหารบิทเทนอีฟนะก็เป็นร้านอาหารที่ขายดีมากๆมองว่า target กลุ่มนี้น่าจะเป็นเป้าหมายหลักของเราด้วยนะครับ